ดอกเดซี่ค่ะ สวยมาก ตามภาพเลยนะคะ ที่เห็นเนี่ยเราก็ถ่ายมาจากต้นที่ในสวนของเรานะคะ ที่ออกดอกเองค่ะ ไม่ได้บำรุงไม่ได้ดูแลอะไรเลย แต่ว่าออกช่อมาอย่างสวยงามเลย มีเยอะมากเลยค่ะ เรามาดูลักษณะการขยายพันธุ์ของเขากันดีกว่าค่ะเดซี่นะคะ จะใช้วิธีการเพาะเมล็ดค่ะ หรือว่าปักกิ่งชำก็ได้ หรือว่าแยกกอของเขาก็ได้นะคะ อย่างเช่นในภาพเนี่ย ปล่อยให้ดอกของเขาเนี่ยนะคะ แก่แล้วเขาก็จะโรย ร่วงลงไปจากโคนต้น แล้วก็จะเกิดต้นใหม่ขึ้นมานะคะ ก็จะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ จะขึ้นง่ายมาก ส่วนเรื่องของดินนะคะ เดซี่ชอบดินร่วนปนทรายนะคะ จะขึ้นกอขยายกอได้เยอะ แล้วก็แดดร้อน แดดจัด ไม่ค่อยชอบแดด รำไรหรือว่าในร่มเกินไปนะคะ เขาจะไม่ค่อยงามค่ะ ดอกก็จะน้อยด้วย ถ้าอยู่กลางแจ้งได้นี่อย่างแจ๋วเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ปลูกกันเถอะค่ะ ปลูกง่ายดูแลง่ายมาก เดซี่เนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะนำมาปักแจกันกันค่ะ เพิ่มความสวยงาม หรือว่าอาจจะเอาไปแซมกับดอกไม้ใหญ่ๆก็ได้นะคะ ก็สวยเก๋ไปอีกแบบนึงเนาะ เอาไป ปักแจกันไหว้พระก็ได้ค่ะ ถ้าว่าหากใครสนใจนะคะ เรามีต้นพันธุ์ด้วยนะ จำหน่ายในราคา ย่อมเยาเลยค่ะ ถูกมาก ถ้ายังไงก็ลองสอบถามหรือว่าบ้านใครมีพันธุ์อื่นสีอื่นก็แนะนำกันเข้ามาได้นะคะ ผลัดเปลี่ยน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยค่ะ ด้านล่างนี้เลย ส่วนถ้าใครยังไม่มีแล้วอยากได้พันธุ์ไปขยายนะคะ ก็ติดต่อสอบถามเรามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ